มามาพี่น้อง มาเฮ็ดบอนนำยายทิพย์จ้า ยายทิพย์กะเจาะฮูไว้เรียบร้อยแล้ว ปิ่นยายทิพย์กะตัดไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเฮ็ดบอนกันเลย เชือกเฮาก็มามัดใส่บักปิ่น บ้านเฮาเอิ้นบักปิ่นนะพี่น้อง คนไทยเขาเอิ้นดาวตกนะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง เดี๋ยวฝนริน เดี๋ยวก็เซา เดี๋ยวก็ริน เดี๋ยวก็เซาอยู่ซาดนั่นน่ะพี่น้องเอ้ย สมุยนี่ ฟ้าวตก ฟ้าวตก แลงจะได้ลงขายของ แข่งใกล้สิ้นเดือนแล้วพี่น้อง ค่าน้ำค่าไฟมาแล้ว ค่าใช้จ่ายมาแล้ว ฝนก็แฮงมาตก ของก็สิบ่ได้ขายเด้ ฟ้าวตกฟ้าวแล้ว มื้อแลงจะได้ลงขายของ ก็ยัดลงไปจั่งซี้เนาะพี่น้อง เฮาสิเอาความสั้นความยาวส่ำใดก็แล้วแต่เฮา ดึงมา ดึงมาแล้วก็ตัดพี่น้อง ตัดแล้วก็สิเอาไฟลน บ่ให้มันสายมันมุ่ย มันมุ่ยแล้วมันสิแกว่งบ่ได้พี่น้อง นี่ ส่ำนี้ก็แล้วแล้ว ง่ายๆ บอน สีชมพูก่อน สีชมพู แล้วก็มัดคือเก่านี่ล่ะพี่น้อง มัดแล้วก็ใส่ไม้แหย่ แหย่เชือกพี่น้อง แหย่เชือกเข้าไปฮูที่เฮาเจาะไว้นี่ล่ะ เอามันตรงเด้อพี่น้อง แหย่ให้มันตรง ขายั่งตัวนี้มันก็สิไปยั่งพอดีพี่น้อง ไปยั่งกับลูกบอน เชือกมันก็สิบ่หลุดเนาะ เวลาเด็กน้อยแกว่งเล่น สิบ่หลุด มันมีตัวยั่งอยู่ พอได้ห้าได้สิบเติมกันพี่น้อง เฮ็ดบอนไปขายเด็กน้อยยามมื้อแลง ไม้แหน่ แว่นตาแหน่ ลูกบอนแหน่ เติมกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตแม่ค้าขายของชายหาด นี่เห็นบ่ สีชมพู สีชมพูก็เสร็จแล้ว สีส้ม สีส้มบาดพี่น้อง คือเก่าพี่น้อง มันบีบก็บ่เป็นหยังพี่น้อง มันบีบขึ้นได้ ต้องย้านแตกพี่น้องเอ้ย พลาสติก พลาสติก ต้องย้านแตกเด้อ บ่เฮาก็บีบขึ้นได้คือเก่าพี่น้อง แหย่ลงไปอีกเนาะ เฮาก็ดึงเชือกพี่น้อง ลมแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย เสียงลมเด้อพี่น้องเด้อ เสียงลม ลมแฮงคักเนาะ ลมแฮงคัก แต่ว่าฝนก็พอรินๆ ยายทิพย์อยากให้ตกแฮงๆ ให้มันแล้ว แลงมันจั่งสิบ่ได้ตก เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง เฮ็ดบอนเห็นบ่ ทำง่ายๆ